ในขณะที่ชายคนนี้กำลังเดินอยู่บนถนน ก็มีรถคันสีดำขับพุ่งมาชนเขา แถมยังเหยียบซ้ำเข้าที่ขาของเขาอีกด้วย ชายแปลกหน้าเดินลงมาพร้อมเข็มฉีดยาอันหนึ่ง มันเป็นยาเสพติด เขาฉีดมันให้คังซู คังซูพยายามต่อต้านขัดขืนทุกวิถีทาง เพราะเขารู้ว่ายาเสพติดตัวนี้อันตรายมาก แล้วชายอีกคนก็เดินมาเหมือนจะเป็นหัวหน้าของคนที่แล้ว เขาฉีดอีกเข็มหนึ่งเข้าที่แก้มของคังซู คังซูพยายามอ้อนวอนบอกว่า อย่าฉีดฉัน ฉันยอมแล้ว ฉันยอมแล้ว แต่ชายแปลกหน้าเหมือนแค้นคังซูมาก เขาใช้เข็มแทงคังซูเล่นเหมือนไม่ใช่คน แต่พวกนั้นยังไม่สาแก่ไต พวกมันเลยเอาน้ำมันมาราดที่ขาของคังซู แล้วจุดไฟเผาเขา ตอนแรกคังซูยังไม่รู้ตัวเพราะฤทธิ์ยาเสพติด แต่พอเขาเห็นเปลวไฟ เขาก็ร้องด้วยความทรมานและเจ็บปวด และนี่คือสภาพของคังซู หลังจากพวกนั้นทำให้เขาเป็นขี้ยา แต่กรงขังนี้เป็นสถานที่ที่น้องของเขาเอาเขามาขังไว้ เพื่อจะให้เขาเลิกยาให้ได้ อาการของเขาตอนนี้ยังไม่ดีขึ้น เขายังร้องขอยาเสพติดจากน้องชายของเขา แต่น้องชายจะทำให้เขาเลิกยาให้ได้ แต่ใครจะรู้ว่าสิ่งที่คังซูเจออยู่มันทรมานแค่ไหน ช่วงแรกที่เลิกยา เขาถึงกับเห็นภาพหลอน มีแมลงสาบไต่กันยั้วเยี้ยออกมาจากขาของเขา คังซูพยายามจะกินข้าว แต่ช่วงแรกแค่จะกลืนข้าวลงคอสักคำยังลำบาก แต่เขาไม่ยอมแพ้ เขาพยายามกลืนมันลงไป ถึงแม้มันจะยากมากแค่ไหนก็ตาม คังซูยังออกกำลังกาย เพื่อให้ร่างกายฟื้นกลับมาให้เร็วที่สุด แล้วน้องชายเขาก็เอายามาลองใจ ว่าเขาจะต้านทานความต้องการยาได้ไหม แต่เขาเขวี้ยงมันไป พร้อมตะคอกน้องชายว่าไอ้น้องสารเลว นั่นแสดงให้เห็นว่าตอนนี้คังซูเกือบจะกลับมาเป็นคนธรรมดาแบบ 100% แล้ว แม้เรื่องที่เจอมันจะเลวร้าย และก้าวผ่านยากแค่ไหน แต่ถ้าเราตั้งใจมันก็แค่ช่วงเวลาหนึ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตแค่นั้นเอง